สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับลูกเพจครับเข้ามาแล้วเดี๋ยวช่วยกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับตอนนี้ ทีมงานเพจอีจันแล้วก็พี่ๆมูลนิธิเพชรเกษมนะฮะตอนนี้กำลังเร่งมือกันใหญ่เลยนะฮะเพื่อที่จะเตรียมเข้ากล่อง ไปมอบให้กับผู้ประสบภัย ในพื้นที่ของอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ โรงครัวเป็นรอบที่2แล้วนะครับที่ทางเพจอีจัน มาอยู่ที่นี่ช่วยพี่น้องชาวอำเภอปักธงชัยก่อนหน้านี้มาแล้วรอบหนึ่งนะฮะกลับไปพักวัน2วัน อำเภอปักธงชัยถูกน้ำท่วมรอบ2แต่ว่าล่าสุดตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะฮะกลับเข้าสู่ปกติแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ยังมีพื้นที่บางส่วนนะฮะอยู่นิดหน่อย ที่ยังถูกน้ำท่วมอยู่ตอนนี้แต่ว่าใน Live นี้ก็จะพาขึ้นมาดู บรรยากาศการ ทำข้าวกล่องกันหน่อยนะครับจริงๆใครหลายคนอาจจะเคยเห็นข้าวกล่องของเราแล้วอาจจะเคยได้กินแล้วนะฮะ ก็ได้รับคำชมมาว่าอร่อยให้เยอะว่างั้นนะฮะ อ๋อตอนนี้เพื่อนๆนะฮะกำลังเร่งมือกันใหญ่เดี๋ยวผมพา เข้าไปดูบรรยากาศข้างในด้วยนะครับแล้วก็วันนี้
ไผ่ไม่รู้หน้าที่ใช่ไผ่
เห็นมี
สวัสดีครับลูกเพจสวัสดีครับ
พี่ๆจาก นิคมอุตสาหกรรมนะครับมาช่วยทำข้าวกล่องแล้วก็เอาน้ำเอาข้าวมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็มาช่วยกันทำด้วยนี่ลุงอุ๊ดกำลังเร่งมือใหญ่เลย
สวัสดีครับลูกเพจครับสวัสดีครับ เช้าวันนี้ก็หลายพันกล่องแล้วนะครับ
นี่
ให้พี่ออกมั่งเด้อพี่จะได้ดังมันเข้าบ้าง พยายามเอาพี่บ้าง
หาอะไรนะพี่ศักดิ์
พยายามเอาพี่ออกมั่งพี่จะได้
อ๋อ
ตาจะได้รู้จักบ้าง
สาวๆจะรู้จักบ้าง <laughs>
แหมไลฟ์สดอยู่
นี่นะครับพี่จาก น่าจะอยู่ที่โคกกวดใช่ไหมฮะบริษัทนี้
แน่นอนจริงๆอ่ะ จีบสาวผ่านไลฟ์สด
PCS เป็น อยู่ในอุตสาหกรรมละแวกนี้นะฮะแถวๆนี้โคกกวดใช่ไหมฮะอุตสาหกรรมอ๋อวันนี้เอาน้ำกับข้าวสารมามอบให้ อ๋อ เอาข้าวสาร200กิโลมามอบให้นะฮะมาช่วยกันมาช่วยชาวโคราชนะฮะ
อันนี้
แล้วก็อยู่ช่วยแพ็คข้าวกล่องด้วยนะครับน่ารักจริงๆขอบคุณมากๆเลย มาแจกที่บ้านงิ้วด้วย
ให้เข้าแพ็ค
บ้านงิ้วน้ำแห้งแล้วใช่ไหมครับตรงนั้น
ตามระบบการผลิตนะครับ
อ่ะเดี๋ยวปาไปดูหลังครัวกันหน่อย เป็นยังไงกันบ้าง
ความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วม วันนี้คึกคักเป็นพิเศษนะครับ
โกยุทธครับวันนี้เมนูอะไรครับโกยุทธครับ
แกง
ผัดพริกแกง นี่
เป็นการคนชราเยอะ
ครับ มาดูส่วน หม้อหุงข้าวหน่อยหม้อหุงข้าว กำลังหุงกันใหญ่เลยตอนนี้ นี่ก็มีข้าวสาร นะฮะจากผู้ใหญ่ใจดีมาด้วยนะครับ ข้าวหอมนะฮะ ตาไก่แจ้ขอบคุณด้วยนะครับข้าวสารสวยๆ กำลังหุงให้ผู้ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้เห็นมีทางทีมงานเดินทางมาถึงพี่จันมาเดินทางมาถึงแล้วพี่จันสวัสดีครับ เหนื่อยไหมพี่ออกมาแต่เช้า ไม่ไกล วันนี้พี่จันมาด้วยนะครับมาพอดี โอ้ตื่นกันตั้งแต่7 โมง7 โมงตี 4แต่ว่าทีมหุงข้าวทีมเซตลงครัวตี 4
ผัดหมูครับพี่ กับลูกเสียง
เมนูจะเปลี่ยนในแต่ละวัน30 กว่าคน
ลุงโอ๊ต
นี่
เอาพูดเลย
ลุงโอ๊ต
ผมเองงั้นนะเป็นผม ข้าวเลยเนี่ย
ฮะ จะ 5,000แล้ว
จังเลยครับ
คือมันก็มาเรื่อยเลย มีเทศบาลประชาชนทั่วไปนะครับโรงพักตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เดี๋ยวเขามารับแล้วก็เราจะมีจุดลงที่บ้านนกออกอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าเดินแจกเราเพราะว่าน้ำมันเหลือนิดหน่อย ดีขึ้นครับสถานการณ์น้ำในวันนี้นะครับดีขึ้น แล้วก็ ถ้าไม่มีฝนถ้ามาเติมอีกจำนวนมากๆก็คงเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ไม่น่าจะเข้าครับ ไม่ ตามที่เราได้หาข้อมูลกันทำข้อมูลกันไม่น่าจะเข้า
อืม
งามใช่ไหม เทกันไหมเนี่ยเขารู้กันหรือยังเนี่ย
อ๋อ
เขารู้กันหรือยังว่าจะปิดจ็อบเนี่ย
น่ายังเลยเนี่ยเพิ่งขึ้นไหล
วันนี้พี่อุ๊ดบอกว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะ แต่ทุกคนเคหน่อยดิ
หน้าสดนะ
โอ้
พี่อุ๊ด
ได้
ครั้ง
หน้า
เด็กๆสวัสดีพี่จันแล้วกัน
สดชื่นเลยนะครับ
อันนี้คือมากันปักหลักกี่วันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
สองรอบก็เกือบเดือน
เกือบเดือน
ครับ
ป่านนี้สามีหายแล้วไหม เอาแม่ครัวมาอยู่เนี่ยกลับไปไม่รู้อยู่เปล่า อ้าว นี่ดูข้าว กล่องใหญ่มากเลยได้ยินข่าวว่ากล่องใหญ่เนี่ยวันนี้เห็นชัดๆ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าอร่อยแล้วก็ที่สำคัญให้เยอะว่างั้น
มีไข่ด้วยเนาะ
ใช่ครับมีเมื่อวานวันไหนวันก่อนเข้าไปแจกตอนน้ำท่วม ไปถึงเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาได้รับข้าวกล่องตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งเขาก็
หนึ่งมันยังไม่บูดเหรอ
อย่างเพราะว่าเขาทำเขาไอตอนที่น้ำยังท่วมเนี่ยเขาผลิตทั้งวันไงพี่แล้วก็เอาช่วงเย็นเนี่ยไปแจกแล้วก็ถึงมือผู้ประสบภัยเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งเขาบอกเขากิน แล้วเขาแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อกินตอนเช้าเขาบอกว่ากลัวประหยัดกินกลัวมันหมดบอกว่าพี่กินเลยอย่าไปเก็บเอาไว้เดี๋ยวมันเสียเพราะว่าเราแจกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ วันนี้เป็น เรียกได้ว่าตั้งโรงครัวอยู่ที่นี่วันสุดท้ายแล้ว นะฮะวันสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีภารกิจอื่นๆอีก
บอกลาชาวปักธงชัยไปด้วยเลย
นะฮะ
บอกลาชาวปักธงชัยหลังจากที่ปักธงที่นี่มาเกือบเดือน
แล้วอย่าให้ท่วมอีกนะ
<laughs> คือเนื่องจาก
รักชาวปักธงชัยแต่ไม่รักน้องน้ำน้องน้ำอย่ามาสงสารเขา
คือจริงๆเนี่ยนะฮะสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวาน วันสองวันแล้วนะฮะน้ำก็ลดลงเร็วมากรอบนี้รอบสองเนี่ยน้ำท่วมไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เหมือนรอบแรกที่อำเภอปักธงชัย โดนน้ำท่วมแล้วก็ลามไปทาง อำเภอโชคชัยนะฮะใช่ไหมในรอบแรกแต่ว่ารอบนี้ ก็ท่วมนะฮะแต่ว่าน้ำก็ลดลงเร็วเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ข่าวแว่วๆนะฮะก็น้ำจากที่นี่ไปก็ อยู่ที่อำเภอพิมายพิมายก็น้ำยัง น่าจะลดแล้วมั้งฮะที่พิมายนะแต่ว่าพิมายได้ยินข่าวว่ายังท่วมอยู่ ก็เนี่ยครับพี่ๆเขามาพี่ๆเขาจริงๆเขาเอาน้ำมาให้เนี่ยนะฮะพี่ๆกลุ่มเสื้อสีเขียวเนี่ยนะฮะ ก็เอาน้ำมาให้เอาข้าวสารมาให้เนี่ยฮะ แล้วก็มาช่วยเราแพ็คข้าวกล่องส่งให้กับผู้ประสบภัยด้วย ก็ เดี๋ยวเราจะไปบ้านนกออกนะฮะเห็นบอกว่า อำเภอปักธงชัยที่บ้านนกออกเนี่ยยังมีน้ำอยู่ประมาณสัก ครึ่งหน้าแข้งได้ นะฮะหลายหลังคาเรือนเหมือนกันน้ำยังไม่แห้ง
มีลูกเพจมา
ช่างภาพ
ไปสัมภาษณ์สิ ลูกเพจเข้ามาให้
มาลูกเพจสัมภาษณ์หน่อยเร็ว
เนี่ยพี่
Live สดอยู่ FC ป่ะต้องถามก่อน
อ๋อใช่เขาตั้งใจทำป้ายเอา
เพจใช่ไหมโอเค มาจากที่ไหนยังไงเอาอะไรมาให้
ใคร เป็นตัวแทน
ครอบครัวเอาข้าวสารกับน้ำมาให้ค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
บริษัท PCS ค่ะเอสเตท
ทำ PCS ที่ทำเกี่ยวกับอะไรครับพี่
อ๋อบริษัทในกลุ่มจะเป็น
อะไร
เขตอุตสาหกรรม
เกี่ยวอุตสาหกรรมทำอะไรรถยนต์ใช่ไหมที่นี่คุ้นๆอยู่เห็นว่าเมื่อกี้เห็นมีป้ายว่าตั้งใจทำป้ายมาเอาข้าวสารกับน้ำมาให้โรงครัวอีจันเลยโหทำตั้งใจทำป้ายมาเลยแต่ที่สำคัญ เมื่อกี้มาเห็นโรงครัวที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ดีใจอ่ะ
อืม
ใช่ ข้าวมีแต่ของดีๆน่ากิน
เลี้ยงคน
<laughs> กินข้าวมาหรือยังกินข้าวกันมาหรือยัง ยังเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะอ๋อ
น่าจะแบบคือเห็นแล้วมันก็อยากกินอยู่นะครับ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับได้เลยแล้วกินด้วยกันกินด้วยกัน
อย่าง
ดีมาก
คุณภาพทั้งหมดก็เน้นความ
ดีมาก
ไปถ่ายรูปกัน
ข้าวเยอะมาก เราจะไปได้ ค่ะแล้วก็ถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เป็นที่ ระทึก <laughs> ไม่ใช่ เก็บภาพบันทึกไว้เป็นในความทรงจำหน่อยนะครับเพราะว่า กลุ่มคนจิตอาสานะครับคือทั้ง เพจอีจันทั้งมูลนิธิแล้วก็เนี่ยครับประชาชนห้างร้านโรงงานต่างๆก็นำความช่วยเหลือมาช่วยเหลือกันเพื่อให้ความช่วยเหลือ มันดีขึ้นมันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับ บริษัท PCS นะขอบคุณด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะลงไปที่บ้าน นกออกนะแต่จะข้าวกล่องไปให้แต่ข้าวกล่องวันนี้ วันนี้ประมาณ 5,000 กว่ากล่องนะฮะ 5,000 กว่ากล่องถามว่าเราเอาไปแจกที่ไหนบ้างเอาไปให้ที่ไหนบ้างนะฮะก็ บ้าน บางหลังแต่ละตำบลแต่ละอำเภอบางพื้นที่เนี่ยนะครับ บางจุดเนี่ยก็ยังมีน้ำอยู่บ้างนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะฮะหรือบางพื้นที่แห้งแล้วแต่ว่าชาวบ้านก็ยัง ล้างหม้อล้างไหนะที่ถูกน้ำท่วมนะครับเขาก็ทำความสะอาดอยู่ นะครับเห็นว่าวันนี้ก็ยัง บางส่วนยังหุงหาอาหารกินเองไม่ได้นะฮะก็จะมี กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.นะครับที่มารับข้าวจากเราแล้วก็เดี๋ยวเขาจะนำไปแจกนะครับ ส่วนมีอยู่อีกพื้นที่หนึ่งที่เราจะลงไปเองเอาข้าวไปให้เองนะครับเพราะว่าเห็นว่ายังมีน้ำท่วมอยู่บ้างแต่ไม่สูงก็คือไม่ถึงขั้นต้องใช้เรือเข้าไปนะฮะเดินได้ นะฮะ เดี๋ยวไปดูหม้อหุงข้าวหน่อยนะครับ หม้อหุงข้าวซิ่งนะฮะ
อันนี้นึ่งใช่ไหมฮะเป็นนึ่งหรือ
ฮะ นึ่งครับนึ่งฮะหม้อหุงข้าวซิ่งฮะคล้ายๆกับ
เป็นชั้นเลย
นี่
ผมเติมลิขสิทธิ์นี้นะ
เหรอ เนาะ ทีเดียว 140
หม้อไฟฟ้าไม่ทันกินนะครับแบบนี้ทันกิน
ป้านี่ไงไม่ใช่
ดึงแล้วนะครับตอนนี้เราดึงหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือการหุงข้าวแบบคอนโดนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเราเปิดซึ้งครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้ข้าว140กล่อง เรามีอยู่4เตาเราหุง4เตาตอนนี้เราลงแค่4เตานะครับแต่เรามี10เตาทั้งหมดนะครับ คือถ้าเราลงเราก็เอา140คูณจำนวนเตานะครับที่แล้วมันก็จะออกมาเป็นข้าวกล่องว่ากี่กล่อง ก็ยัง วัตถุดิบการปรุงอาหารด้วยเช่นกันนะครับกับข้าวนะครับกำมังหนึ่งได้กี่กล่องเราก็มี คำนวณไว้หมดแล้วนะครับแล้วรสชาติต้องอร่อย เยอะๆต้องอร่อยนะครับ พายอยู่โน่นพายอยู่ตัวเล็ก
ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับทีมงานนะ เดี๋ยวพี่น้องชาวบ้านนกออก เดี๋ยวช่วงบ่ายเจอกันนะครับเที่ยง บ่ายๆเจอกันนะฮะ ไปด้วยไหมพี่ไปด้วยไหม
ไปค่ะ
บ้านนกออกนะเห็นว่ายังมีน้ำอยู่ประมาณนี้
ได้เดี๋ยวเอาน้ำเข้าไปให้ค่ะ
11 โมง 11 โมง
อ๋อ 11 โมง
11 โมงนัดไว้11 โมง
อ๋อนับว่า11 โมง
โอเค ไปค่ะ
นี่ก็11 โมงแล้วนะ เกือบครบละใกล้ละใกล้ละ นี่อันนี้ข้าวที่จะเอาไปให้บ้านนกออกนะครับ บ้านนกออกนี่วันนี้ ข้าวกล่องเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะเดี๋ยวจะเอาไปให้เนี่ยเดี๋ยวรอผลอันนี้9 โมงกว่า จะ11 โมงละนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะฮะเดี๋ยวนี่ข้าวใกล้จะครบจำนวนละเขาขอมาเท่าไหร่นะบ้านนกออก200กล่อง บ้านนกออก200กล่องนะครับนี่ก็เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าวครบแล้วนี่200บ้านนกออกครบแล้ว ครบแล้วครบแล้ว300
300ขึ้นแล้วลงหน่อย
ได้ครับ
อยากคุยกับพี่อุ๊ด
อ๋อโอเค
ที่สัมภาษณ์เอง
เดี๋ยวขออนุญาตลงแล้วลงแล้วขึ้นใหม่นะฮะ
เดี๋ยวจะคุยกับพี่อู๊ดอย่างละเอียดการทำครัวค่ะมันมีเรื่องราวมากมายไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมันเป็นเรื่องอ่อนไหว
อืม อืม ครับ
เพราะเราทำกับอาหารแล้วมันเป็นอาหารที่จะต้องเดินทางไปไกลเดี๋ยวเราจะถามเขาเลยว่าที่ผ่านมา1
ครับ ครับ
เดือนของการปักหลักที่ปักธงชัยเนี่ยค่ะเขาทำอะไรบ้างเขาเจอปัญหาอะไรเขาแก้ปัญหายังไงแล้วเขาก็ทำโรงครัวอีจันโรงครัวของมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยไปถึงชาวโคราชที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเนี่ยเขาทำยังไงนะคะเดี๋ยวลงก่อนเพราะว่าตอนนี้คนน้อยละเดี๋ยวขึ้นใหม่จะได้มีเพื่อนลูกเพจมาฟังเนาะ
ครับ อ่าอ่า อ่า อ้าว ครับ เดี๋ยว
แต่ผมว่าพี่กินข้าวก่อนครับ แล้วพี่จะได้กินยาเอา
โอเคเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับเดี๋ยวลูกเพจกลับมาดูใหม่เพราะมันเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับขอลงก่อนแล้วก็เพื่อข้างในเขาจะได้ ตัดคลิปไปทำอย่างอื่นได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาใหม่นะเดี๋ยวฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ